โหมีข้างบนนั่นของเราอีกเหรอ
ใช่ตรงนี้ของเราหมดเลยค่ะ
แต่มันโอ้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมเดินมาข้างบน
ห้องน้ำสวยมาก
พ่อกับแม่อยู่ข้างบนจะทำอยู่ข้างล่าง
ไม่เอา
ใครขึ้นข้างบนก่อนได้นอนห้องข้างบนใครขึ้นข้างบนก่อนแล้ว เฌอแตมโดดน้ำเหรอครั้งแรกเลยอ่ะที่โดดน้ำขนาดนี้ตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้นมาก
เนลลี่ก็โดดเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันลึกมากเราก็กั้นหายใจไม่ได้
เออลึกเกือบ4 เมตรโดดกี่รอบแล้วเนลลี่
สี่
4 รอบแล้วเหรอ
ห้า
5 รอบแล้วเหรอโอ้โหพี่เฌอแตมเพิ่งโดดรอบแรกโอ้ยแฟนคลับ มี FC
เชอร์มิน
เชอร์มิน
อุ้ยน่ารัก มาเป็นน้องเฌอแตมได้เลย
ได้
ลูกสาวดูแบบ อันนี้หลาน
อ๋ออันนี้หลาน
แต่ลูกดูคลิปแม่แบบ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันแล้วมาเล่นด้วยกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ มาถึงก็เจอ FC
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Centara Grand Mirage พัทยา มาถึงห้องยังไม่ขึ้นนะคะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกระโดดลงน้ำเลย
เพราะสระว่ายน้ำสวยมาก
สวยมากแล้วตอนนี้เขาเพิ่ง renovate ใหม่ทั้งหมด
มีอะไรใหม่มั่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเฌอแตมเฌอแตมเดี๋ยวเฌอแตมโดดอีกรอบนึง
เดี๋ยวฉันโดดให้ดูค่ะ สนุกมากค่ะ
เป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ กลัวก็ครั้งแรกครั้งที่สอง
โดดบ่อยๆจะได้ชิน เห็นเพื่อนโดดเลยต้องโดดใช่ป่ะปกติมาคนเดียวไม่โดด
อาจจะโดด
เห็นเพื่อนโดดเลยต้องโดด ดูเนลลี่เนลลี่ไม่กลัวเลยเหรอฮะ
ไม่เดี๋ยวหนูโชว์อีกทีหนึ่งไหม
ตั้งแต่ครั้งแรกก็ไม่กลัวเลยเหรอ
ครั้งแรกกลัวอยู่นิดนึง
อ๋อ
พอครั้งที่สองติดใจ
ใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ FC อีกแล้วสวัสดีครับ ถ่ายวิดีโอได้ไหมครับขอบคุณครับที่นี่แบบว่าสระว่ายน้ำใหญ่มากนะแล้วก็มีหลายจุดนะ
ถูกใจครอบครัวแน่นอนยิ่งแบบเด็กๆอ่ะมาถึงก็ happy เลย
เราพักตรงไหนเนี่ย
ห้องเราเหรอคะ นู่นค่ะนู่นค่ะบนสุดบนสุดเลยชั้นบนสุดเลยเป็นห้องที่พิเศษมากเดี๋ยวต้องไปดูกัน
โอ้โหกว่าจะขึ้นมา มืดเลยนี่เราอยู่กัน ชั้น 19 สูงสุดเลยครับ
ชั้นสูงสุดค่ะชั้นสูงสุด เราก็เลยห้องแล้วค่ะเลยห้อง
เลย
ห้อง อยู่นี่นี่ค่ะ1910
พัทยาตอนกลางคืนนี่ฝั่งเมืองนะ
อยากเห็นฝั่งทะเลไหม
โอ้โห นี่ห้องในโรงแรมเหรอครับเนี่ย
ใช่
ทำไมมันใหญ่จัง
ห้องของเรานะคะเป็นแบบดูเพล็กก็คือ2ชั้น
มี2ชั้น
ใช่แล้วที่บอกว่าอยากเห็นวิวทะเลก็เชิญเลยค่ะ
โอ้
โห ฝั่งนั้นเป็นเมือง
แบบมันโอ้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม
เห็นอะไร
เห็นไร นางฟ้าบินผ่านไป
มี lightning strikes อะ
อ๋อฟ้าผ่า
อุ้ยนั่นห้องใครโย
ฮะ
เราเดินระเบียงนี่ระเบียงห้องเราไงดูสิระเบียงห้องเราเดินไปเจอห้องใคร
นี่ก็ยังห้องเราใช่ไหม
วันนี้ห้องนอน
ห้องนอน
มีสองห้องติดติดกันอย่างนี้
แล้วสองชั้นด้วย
ก็เหมือนสี่ห้องอะ
โหมีข้างบนนั่นของเราอีกเหรอ
ตรงนี้ของเราหมดเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ห้องพักของเรานะคะ มีชื่อว่า type เป็น Mirage Duplex Suite เรามาทัวร์ห้องกันหน่อยไหมว่าสองชั้นคือมีอะไรบ้าง
ช่วยทัวร์
นี่
นะคะพอเข้ามาแล้วเราจะมีกระจกอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วมีห้องอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ
ห้องคนอื่น
เป็น connecting เหรอ
Connecting
โหยังต้อง connect อีกเหรอห้องใหญ่ขนาดนี้
ต้องมาเป็น Family ใหญ่มาก
พอเข้ามาตรงนี้ใช่ค่ะแล้วก็มีเซฟอยู่ตรงนี้ค่ะ
เก็บของมีค่าไว้ มีอะไรอ่ะ
เปิดขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ คืออะไรอ่ะ
ถุงใส่ผ้าซักไง ตรงนี้โซนเนี้ยค่ะ เป็นเก็บเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็นี่มีกระเป๋าชายหาดด้วย ก็คือเดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำอะไรข้างล่างเราก็ใส่ในเนี้ยใส่ในกระเป๋าเราก็หิ้วไป แล้วตรงนี้ก็คือที่วางกระเป๋าเดินทาง
โหใหญ่มากอ่ะ นี่ห้องนี้พักกันได้กี่คนอ่ะ
4 คนมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ
เราแยกกับเฌอแตมนอนกันเลยไหมคืนนี้
แยกเลย นี่คือห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะคะ จะเป็นเตียง twin ก็คือเป็น2เตียงแบบนี้2เตียงใหญ่คือเป็นเตียง queen size ใหญ่ๆ2เตียง
จริงๆนอนห้องนี้4คนก็ได้นะ
จริงรวมมาอยู่ห้องนี้เลย แล้วอันนี้ก็คือระเบียงที่เมื่อกี้เราจะเอกัน
โหไม่อยากจะคิดเลยพรุ่งนี้เช้าตื่นมานี่จะสวยขนาดไหนเนี่ย
ใช่ ที่เนี่ยค่ะ Centara Grand Mirage อะเขาเพิ่ง renovate ห้องพักทุกห้องของโรงแรมอะ500 กว่าห้องคือ renovate ตกแต่งใหม่หมด อันนี้คือห้องนอนล่างนะมาดู
ห้องน้ำล่าง
ห้องน้ำของห้องนอนข้างล่างค่ะ อ่ะมีโชว์
นี่อะไร
โอ้โซน shower นะคะใหญ่
คือมานั่งเล่นได้เลย
มีข้างบนนี้ด้วย
เป็น
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ไว้
โอ้ยนี่ไง
นี่
shower
หรือว่าจะอันนี้เป็นฝักบัวนี้
และอันนี้ก็ร้อน
ปรับอุณหภูมิ
สองทางเลยได้ไหมปึ๊บโอ้โห
เทอร์โบเลย
อาบน้ำกันอย่างสะใจ
ห้องนี้เหมาะกับบ้านเรามากเลยนะ เหมาะกับความที่แบบครอบครัวแล้วมีลูกวัยรุ่นอะไรแบบนี้ลูกโตแล้วไง นี่ก็มีอ่างล้างหน้า2อันนะคะ แล้วก็มีโถๆนะ ห้องไทยนี้มีแค่10ห้องนะในโรงแรมอะนี่ก็จะเป็นโถงใหญ่นะคะ
โหโอโถงสุด
โถงมากเขามีผลไม้ welcome ด้วย มีขนมด้วย สวัสดีครับ คุณพัชรวานนี่ welcome เป็นการ์ด welcome นะคะธีมของโรงแรมนี้จะเป็นธีม Lost World ไปดูชั้น2กันไหม
เพิ่งจะเคยนอนโรงแรมแบบนี้
ที่เรานอนข้างบน
จริงป่ะแยกกันนอนเลยนะ
ข้างบนสวยมากเลย
สูงกว่าเราอีกหนึ่งชั้นนะแม่ปูเป้
ใช่ ใช่ก็คือสูงมาจากเมื่อกี้นะ
เออ
ก็จะเป็นชั้น20สิ
เออจะเห็นวิวทะเลแบบสุดๆจะเห็นทะเลไหมเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆตื้อดึง
พอลิฟต์มันถึงชั้น 19 เห็นไหม
ไม่เห็นมืดแล้ว ยังไง
โอ้ ห้องน้ำสวยมากเราจะห้องบอลนะ
เราจะเอามาคอย
ห้องน้ำสวยกว่าข้างล่างอีก
ห้องน้ำกว้างมากเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องพ่อแม่
อืม
ข้างล่างเป็นห้องลูก
ใช่
ใช่
<laughs> พ่อกับแม่อยู่ข้างบนจะทำอยู่ข้างล่าง
ไม่เอา
เราสามารถอาบน้ำไปแล้วดูวิวเพื่อนข้างล่างไปได้ด้วย
โอ้นี่ส่องข้างล่างได้อีก
ห้องนี้น่าจะเป็น shower ไหม โอ้
ไง
ยอาบพร้อมกันได้ด้วยเหรอ
ฮะ อุ้ย
อุ้ย
อาบสองข้าง <laughs> เฮ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้
เจ๋งมากแล้วห้องนี้ล่ะยังมีห้องนี้อีกโยโถสุขภัณฑ์นะคะ
เฮ้ย โหตั้งแต่ไปพักโรงแรมมานี่ห้องนี้นี่อลังการที่สุดเท่าที่เคยพักเลยนะ
จริงสวยมากเรานอนห้องนี้เราไม่ยอมเราจะไม่ยอมลูก
อ๋อ
ถ้าเฌอแตมจะนอนข้างบนน่ะเฌอแตมนอนตรงนี้
นอนในอ่าง
นอนในอ่าง
ข้างบนเขาก็มีตู้เสื้อผ้ากับที่วางกระเป๋าไว้ให้อีก
กินได้หรือยังคะ
พิซซ่าถาดเบลเลอร์เนย่าบอกว่าวันนี้ขอเป็นลูกแม่ปูเป้1 วัน
ใช่
เดี๋ยวเอามานอนด้วยเลยนะ
ได้เลยเพราะว่าห้องนอนเรากว้างขวางหนีออกจากบ้านลากกระเป๋ามาเลย
ลากกระเป๋ามาด้วย
ไปอยู่กับบ้านเราเลย
มาถึงเราเลี้ยงมื้อเย็นก่อนเลยโอ้โหนี่กินอะไรกันบ้างครับ
มื้อนี้นะคะของเด็กๆเนี่ยก็มีพิซซ่า four cheese
ขอกินเลยได้ไหมคะ
กินเลย ชีสอย่างชีสเลยอ่ะ
แล้วก็ของเด็กอีกอย่างหนึ่งก็คือปีกไก่ทอดนะคะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ด้วย
เออ
ไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดาแล้วก็มีอันนี้เป็นปลากระพงทอดนะคะแล้วก็มีซอสอ่ะน่าจะซอสมะขามหรือซอสสามรสนี่แหละ แล้วก็มีต้มยำทะเล แล้วก็มีนี่แหละค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นตัวอ้วนอ้วนอวบอวบแล้วข้างใต้วุ้นเส้นก็คือเป็นเบคอนด้วยชิมอะไรดี ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องอาหารโคสค่ะอยู่ริมทะเล
เนี่ยที่เราเห็นตรงเนี้ยทะเลนะ
อยู่ ใช่
แต่มันมืด
นี่ค่ะห้องอาหารโคชบีชคลับแอนด์บิสโทรนะคะก็คืออยู่ในโรงแรม Centara Grand Mirage นี่แหละ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะตาม คือกรอบนอกนุ่มในจานเนี้ยไม่เหมาะกับเด็กแล้วล่ะเหมาะกับแม่
น่ากินมากเลยนะพ่อกับแม่ชอบต้มยำกุ้งแบบเนี้ย
น้ำข้นๆปลาหมึก
น้ำข้นๆ อร่อย
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยเข้มข้น
ชิมปลาหน่อยสิครับปลากระพงทอดลุยสวน
ปลาทอดเขาหั่นเป็นชิ้นๆอยู่แล้วด้วยนะคะไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
อาหารไทยๆแบบนี้ถูกปากเราที่สุด
ถ้าขอกินกุ้งตัวนี้ได้ไหมคะ
อร่อยอร่อย
แม่ขอกินกุ้งตัวนี้
ได้ ได้ อันนี้เชฟก็ recommend
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
อย่างโตๆอ่ะเนื้อ
กุ้งมากเลย กุ้ง
แล้วนี่ แทะ
ไก่ทอดหาดใหญ่
แทะเหมือนด็อบบี้เลยอ่ะ
บ้านิสัย
ใครขึ้นข้างบนก่อนได้นอนห้องข้างบนใครขึ้นข้างบนก่อนแล้ว เป้สู้ๆแล้วเป้สู้ๆแล้ว แล้ว อย่ายอมเฌอแตมอย่ายอมเฌอแตมเราต้องเอาห้องหรูเราต้องเอาห้องหรู ไป เฌอแตมพ่อกับแม่จะนอนห้องนี้
ขึ้นมาแล้ว
แม่จะนอนชั้นบน
ลูกสาวสองคนไปนอนข้างล่าง
ไม่พ่อทำกฎแล้ว
ข้างล่างมีสองเตียง
ทำกฎอะไร
ได้
เออใช่ข้างล่างมีสองเตียง
เตียงผู้ใหญ่เตียงของพ่อแม่
พ่อทำกฎแล้วและฉันชนะ
ใครอยู่ข้างล่างก่อนได้นอนข้างบน
เอ๊
เห็นไหม
โอ้ยเอาดู อิจฉาลูกอ่ะลูกจะนอนตรงนี้
ตายแล้วนี่เราจะยกชั้นนี้ทั้งชั้นให้เด็กๆเลยเหรอเนี่ย
สรุปเด็กชนะให้เด็กนอนห้องนี้ไปแล้วกันนะ
เย้
เฮ้ยแต่เราอยู่ตั้งหลายคืนนี่เดี๋ยวเราก็สลับกันได้
ใช่พรุ่งนี้แม่นอนข้างบนเราจะมาสนุกกันที่ Centara Grand Mirage อีก2 วัน 2 คืนเลยนะคะแล้วก็มีอะไรให้เด็กๆเล่นกันสนุกเยอะมากเลยอย่าลืมติดตามเราจะพาไปลุยกันให้ทั่วเลยค่ะถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ